เป็นกรรมการเนี่ยไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับกีฬามวยไทยเลยใช่ไหมครับ
ผ่านแล้วผ่านแล้วเขากำลังกลับแล้วลูก
ถ้าดูแล้วก็ต้องรู้ว่ากรรมการตัดสินแบบใดพอได้ไหมครับถ้าเต็มใจเป็นกรรมการแล้วขอชุดเปลี่ยนให้กรรมการด้วยครับ เพื่อจะได้รู้ว่ากรรมการนี้เป็นกรรมการจากเมืองไทยต้องใส่ผ้าไทยแท้ครับ
ชุดนี้ มันดูผอมไปต้องใช้สีสันหน่อย
ครับผม
ให้ดูแบบมีสมศักดิ์ศรีหน่อยฮะ
ใช้ผ้าไทยครับ
ให้เป็นสากลหน่อย
นะครับ
เรือเหรอ
นี่เป็นมวยไทยต้องใส่ชุดแบบไทย
ไปอยู่นี่กำลังไปอยู่
เนี่ยผมมองรู้ปุ๊บรู้ไหมครับว่าเป็นผ้าไทยชุดไทยทุกคนรู้
พอมันมีแค่นี้เราก็ไป
เฮ้ยอาจจะไม่แน่นอนข้างบนอาจจะใช่ข้างล่างอาจจะปลอมตัวเอาให้เหมือนแล้วเอาผ้าไทยใส่ด้านล่างด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กางเกงไม่ผ่านกางเกงไม่ผ่าน เปลี่ยน
ต่างชาติเห็นปุ๊บรู้เลยว่าเป็นคนไทยแท้ใส่ผ้าไทย นะ
ได้ยินชัดๆเลย ไม่น่าเลย
ไม่รู้ใครยุเข้ามาครับผม เรื่องเพื่อนยุแล้วเพื่อนยุเข้ามา
พี่ก็บอกว่าไม่น่าเลยผมก็ขอพูดตัวสามคำไม่ทันแล้ว
หันมองไปทางเพื่อนอยู่แบบคงไม่ได้
นะครับเข้าใจไหมโอ้ดูดีขึ้นเยอะพี่ตะกี้พี่แต่งตัวแล้วพี่เดินไปรอบสวนหลวงรอบไม่มีใครมองพี่ พี่ลองไปเดินอย่างนี้ หันมองไม่มองหันหลังกลับด้วย
ไม่กล้องเหมือนกันเลย
เขาเป็นอะไรกับเขาหนักเนี่ยมีถามด้วย ยัง เอาให้แบบถ้าทำอย่างนี้โลกมันไม่จำเอาโลกจำ
เอาอะไรครับ
เนี่ยอย่างนี้เห็นแต่ไกลเลยเดินไปไหนอ๋อมันอยู่นู่นนะมันอยู่นู่นนะผมบอกแล้วทำยังไงโลกจำพี่โอ้ยอย่างนี้ยังไม่จำ
ยังไม่พออีกเหรอ คุณเพื่อนบอกยังไม่พอ
เอาให้จำติดตาเลย นี่เหรอ
อะ
เนี่ยพี่ดูนะผมไม่ได้แกล้งพี่นะ ดู
คนใช้
สามทหารพี่เลยครับผมบอกชื่อเลยผมแกล้งพี่ พอยังถ้ายังก็แก้ผ้าพอแล้ว
เอ็มลองจุ่มน้ำดู จุ่มน้ำแล้วก็
โอเคครับโอเคครับ
ไม่ ใช้แบตเตอรี่ ไม่มีไฟ
ครับที่จะ
ดูเหมือน
เป็นแม่ค้าเป็นแม่ค้า ไปแล้ว เรือซ้ายเรือขวา
ให้มัน